สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแชร์นะครับ3 indicator นะครับที่ผมใช้ในการช่วยเทรดบ่อยที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยระบุทิศทางนะครับหรือว่าเครื่องมือที่ช่วยจำกัดกรอบพื้นที่ในการเทรดนะครับแล้วก็เครื่องมือที่ช่วยในการหาตำแหน่งเทรดนั่นเองนะครับจะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เครื่องมืออย่างแรกเลยนะครับที่ผมใช้บ่อยที่สุดตัวแรกนะครับก็คือ MACD นะครับซึ่งย่อมาจาก Moving Average Convergence Divergence นะครับเราสามารถที่จะมา search หาได้ในตรงนี้นะครับ MACD นะครับเป็น indicator พื้นฐานนะครับที่คิดว่าหลายคนเนี่ยนะครับน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีเนาะก็ถ้าเกิดคลิกตรงนี้ขึ้นมานะครับมันก็จะขึ้นเครื่องมือขึ้นมาตรงนี้นะครับทีนี้นะครับในการตั้งค่าเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ค่ามาตรฐานนะครับที่เขาตั้งมาเลยนะครับเราจะเอามาช่วยในการทำอะไรนะครับเราจะเอามาช่วยในการบอกทิศทางนะครับที่ได้เปรียบณขณะนั้นซึ่งส่วนประกอบของ MACD หรือว่า MACD ตรงนี้นะครับเราก็จะแบ่งออกเป็นเส้นตรงนี้ก่อนนะครับก็คือเส้น zero line นะครับซึ่งเป็นการแบ่งโซนนะครับระหว่าง bullish zone นะครับข้างบน bullish zone นะครับส่วนข้างล่างนะครับก็คือ bearish zone ส่วนประกอบที่2นะครับก็คือตัวเส้น MA 2 เส้นนะครับที่มีทิศทางของการตัดขึ้นหรือว่าอ้าขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะมีการตัดลงนะครับหรือว่าอ้าลงนะครับทีนี้นะครับวิธีในการใช้งานของผมนะครับก็ง่ายมากๆนะครับถ้าเกิดว่านะครับมันมีการตัดขึ้นอย่างนี้นะครับหรือว่าชี้ขึ้นนะครับอยู่ bullish zone นะครับเป็นช่วง bullish momentum นะครับแล้วก็ในกรณีที่มีการตัดลงนะครับอยู่ใน bearish zone อย่างนี้นะครับก็จะถูกเรียกว่า bearish momentum ถ้าเกิดว่ามี bullish หรือว่า bearish momentum เนี่ยนะครับมันจะมีการลากนะครับติดเทรนค่อนข้างนานนะครับยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่านะครับผมดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับแบบนี้เมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าเกิดว่า 1 ชั่วโมงนะครับมี bullish momentum แบบนี้นะครับมีการตัดขึ้นแล้วก็อยู่ bullish zone ย้อนไปดูสักตั้งแต่ตรง เอาตรงนี้ก็ได้นะครับตอนช่วงที่มีการเกิด bullish zone ใหม่ๆนะครับคือช่วงนี้นะครับมีการตัดขึ้นอยู่ bullish zone ใช่ไหมครับเป็นช่วงที่เกิด bullish momentum เมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าเกิดว่านะครับมันเกิดการเบรกโครงสร้างขึ้นไปแบบนี้แล้วมี momentum นะครับใน 1 ชั่วโมงนะครับมันจะเกิดแท่ง bullish นะครับหรือว่าวิ่งเป็นทิศทางเดียวกันนะครับต่อเนื่องนะครับหลายชั่วโมงอาจจะวิ่งต่อกันนะครับเป็นแท่ง bullish นะครับ 4-5 แท่งก็ได้นะครับแสดงว่าถ้าเกิดว่านะครับเราเข้าไปวางแผนเทรด buy นะครับใน time frame เล็กๆช่วงนี้นะครับมันจะทำให้เราได้เปรียบเรื่องทิศทางอย่างน้อยก็คือ 4-5 ชั่วโมงนั่นเองนะครับอันนี้เรามาดูเห็นไหมเวลาที่มันเกิด bullish momentum นะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับก็คือมีการเบรกโครงสร้างด้วยแล้วก็เกิด momentum ด้วยนะครับมันจะมีทิศทางวิ่งนะครับเป็นแท่ง bullish ต่อเนื่องอย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดเราไปหาจังหวะ buy นะครับในช่วงที่มีโมเมนตัมเนี่ยนะครับใน time frame เล็กๆอย่างเช่น1นาทีนะครับมันจะทำให้เราได้เปรียบเรื่องทิศทางตรงนี้นะครับเราจะขยายดู time frame 1นาทีก็ได้นะครับ time frame 1นาทีมันก็จะเห็นโครงสร้างนะครับที่จะใช้ในการเทรดเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้นะครับเราจะ buy อย่างเดียวนะครับเป็นชั่วโมงที่ฝั่ง buy ได้เปรียบ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามนะที่เกิดการเบรกโครงสร้างตรงนี้ลงมานะครับแล้วเกิด bearish momentum นะครับมันจะทำให้แท่งเทียนนะครับมักจะไหลเป็น bearish ต่อเนื่องหลายชั่วโมงนะครับแบบนี้ส่วนมากก็จะเป็นแท่ง bearish นะครับตามทิศทาง momentum นะครับใน 1 ชั่วโมง แสดงว่าถ้าเกิดเราไปหากลยุทธ์การเทรดอะไรสักอย่างนะครับเพื่อที่จะ sell ในช่วง 3-4 ชั่วโมงนี้นะครับมันจะทำให้เราได้เปรียบนี่คือลักษณะนะครับที่เรียกว่าเป็นการเทรดตามโมเมนตัมนะครับคือเทรดในช่วงที่มีโมเมนตัมนะครับไม่ใช่ตอนที่ราคาพักตัวนะครับเราจะขยายดู time frame 1 นาทีนะครับมันก็จะเห็นโครงสร้างหรือว่ากลยุทธ์ต่างๆ ให้เราเข้าเทรดนะครับอาจจะ 5 นาทีก็ได้นะครับอย่างเงี้ยแต่ว่าการ sell นะครับในช่วงชั่วโมงนี้เราจะได้เปรียบมากๆนะครับอย่างเงี้ยนะครับกราฟจะไหลไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเมื่อเกิด bearish momentum อย่างเงี้ยมี BOS แล้วมี bearish momentum นะครับกราฟมันจะไหลนะครับเป็นแท่งสีเดียวกันซะส่วนมากนะครับ 70-80% นะครับจะเป็นสีเดียวกันกับโมเมนตัมนะครับแบบนี้ถ้าเป็น bearish นะครับแท่งเทียนส่วนมากนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 แท่งอย่างเงี้ยนะครับก็มีแท่ง bull แค่ 1 2 3 เห็นไหมครับ3 แท่งนะครับส่วนแท่ง bear นะครับก็จะมีทั้งหมด 8 แท่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปหากลยุทธ์ sell อะนะครับในช่วงนี้ใน time frame เล็กๆเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบและสามารถที่จะ run RR ได้ไกลนะครับอาจจะยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าราคาเกิดการ break out ตรงนี้ลงมา แล้วก็เกิด bearish momentum อย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะขยายดู time frame 1 นาทีนะครับเพื่อหากลยุทธ์การเทรดอะไรสักอย่างในโซนพื้นที่ตรงนี้ก็ได้เนาะตรงนี้เกิด BOS นะครับแล้วก็ผมอาจจะใช้นะสัดส่วน 50% ตรงนี้นะครับในการหากลยุทธ์การเทรดก็ได้นะครับผมเทรดด้วยอะไรก็ได้นะครับในตรงนี้ผมอาจจะใช้พื้นที่ 50 ตรงนี้นะครับในการเข้าเทรดแล้วก็ SL นะครับบนนี้แล้วก็รอนะครับจุด take profit เนี่ยนะครับผมสามารถที่จะ run ไปได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าราคาแตะตรงนี้นะครับผมอาจจะไม่ต้อง TP ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ปล่อยให้ไหลไปตามโมเมนตัมแบบนี้เนี่ยครับผมสามารถเข้าเทรดด้วย time frame เล็กนะครับแล้วก็ปล่อยให้มัน run ตามโครงสร้างโมเมนตัมใน high time frame ได้ มันจะช่วยให้เราเนี่ยมี RR ที่เยอะนะครับสมมติ 5 นาทีนะครับไปดูอันนี้นะครับแล้วก็มาดูนะครับว่ามันสามารถ run ไปได้ไกลแค่ไหนนะครับเห็นไหมนะครับเป็นการเข้าเทรดตอนที่ติดโมเมนตัมแล้วก็หาจุดเทรดใน low time frame นะครับเนี่ยมันสามารถ run ไปได้นะครับ 5R 6R ได้เลยนะครับนี่คือประโยชน์ของการเทรดนะครับในช่วงที่มีโมเมนตัมนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู indicator ตัวต่อไปกันนะครับ indicator ตัวต่อมานะครับเป็นตัวที่ใช้ในการจำกัดนะครับพื้นที่หรือว่ากรอบราคาที่เราสนใจเนี่ยเพราะว่าถึงแม้นะครับว่าเราจะมีโมเมนตัมนะครับแล้วเรามองไปซ้ายมือใช่ไหมอย่างแรกเรามีทิศทางก่อนใช่ไหมครับอย่างที่2เนี่ยเราจะต้องรอหากลยุทธ์ในการเทรดนะครับทีนี้คำถามคือมองไปซ้ายมือเนี่ยนะครับเราเจอแท่งเทียนเนี่ยที่เยอะมากเลยนะครับเรา ไม่รู้นะครับว่าเราจะเอาจุดไหนเป็นจุด stop loss เราจะเอาตรงนี้เป็น stop loss หรือเปล่า หรือเอาตรงไหนเป็น stop loss ตรงนี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดราคานะครับเลยขึ้นมาตรงนี้เราควรจะยอมแพ้หรือยังนะครับมันก็ตัดสินใจค่อนข้างยากนะครับผมก็เลยจะมีนะครับ indicator นะครับที่ช่วยในการจำกัดกรอบสายตานะครับหรือว่าพื้นที่ในการเทรดว่าจะเอาจุดไหนเป็นตัว stop loss ผมจะใช้นะครับ indicator ตรงนี้นะครับที่ใช้บอกช่วงเวลา Kill Zone นะครับของคนนี้นะครับชื่อลักอาโกนะครับเป็นชื่อ indicator ว่า ICT Kill Zone นะครับคนนี้ไปลอง search ดูนะครับใช้ฟรีนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะบอกอะไรบ้างนะครับมันจะบอกช่วงเวลา Kill Zone นั่นเองอย่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงนิวยอร์กนะครับนิวยอร์ก Kill Zone เป็นช่วงที่มี volume สูงสุดในช่วงนิวยอร์กนะครับช่วง Asian นะครับก็คือเป็นช่วงที่มี volume สูงสุดนะครับในช่วงตลาดเอเชียแล้วก็ลอนดอน Kill Zone เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มี volume สูงสุดนะครับของตลาดลอนดอนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่างตัวระบบเทรดสั้นผมเนี่ยนะครับก็จะเน้นในช่วงลอนดอนแล้วก็มีการเทรดนิวยอร์กได้บ้างนะครับแต่ว่าตัวหลักๆเนี่ยนะครับก็จะใช้กับลอนดอนนะครับทีนี้ถ้าเกิดนะครับว่าผมมีโมเมนตัมแล้วสิ่งที่เหลือนะครับผมก็จะต้องมาจำกัดพื้นที่นะครับที่ผมจะเทรดอย่างเช่นผมก็จะต้องเลือกนะครับกรอบราคาในลอนดอนของวันนี้นะครับอย่างเช่นผมเทรดวันที่2อย่างเงี้ยนะครับ2มกรานะครับผมก็จะจำกัดพื้นที่ที่ผมจะดูราคาและนะครับว่าผมจะเทรดในกรอบพื้นที่ตรงนี้ถ้าเกิดผมจะไปเอากรอบที่อยู่นอกเหนือจากลอนดอนตรงนี้ได้ไหมก็ได้นะครับแต่มันจะไม่ใช่การเทรดสั้นนะครับถ้าผมไปใช้ supply zone ของลอนดอนเมื่อวานอย่างเงี้ยเทรดได้ไหมก็เทรดได้นะครับแต่มันเป็น range ของราคาที่อยู่ไกลเกินไปนะครับเราไม่สามารถที่จะเทรดจบแบบเทรดสั้นหรือ day trade ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ายิ่งโซนเทรดของเราอยู่ไกลนะครับมันก็มีโอกาสที่จะทำงานช้า range ของราคามันก็จะไกลใช่ไหมอย่างเช่นเราอาจจะรอย่อมาตรงนี้นะครับยิ่งไกลนะครับ take profit ก็ยิ่งไกลอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเราจะได้ R ที่คุ้มค่าเนี่ยเราก็ต้องยิงนะครับให้กราฟเนี่ยส่งราคาลงมาไกลด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นนะครับมันมีสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือข่าวนั่นเองถ้าเกิดเราใช้กรอบราคาที่อยู่กว้างเกินไปนะครับทีนี้ถ้าเกิดผมจะเทรดสั้นให้จบในช่วงลอนดอนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ range ของราคานะครับแค่ตรงนี้กลยุทธ์ทุกอย่างนะผมจะถูกจบในพื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเลยพื้นที่ตรงนี้ไปนะครับก็จะไม่มีกลยุทธ์ในการเทรดสั้นนะครับพื้นที่จะอยู่แค่นี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะเทรดนะครับผมก็มองแค่ในกรอบนี้แหละแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราก็มองหากลยุทธ์ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก็พอนะครับอย่างเช่นมีโมเมนตัมนะครับมีกรอบพื้นที่ที่เราสนใจแล้วนะครับเราก็หากลยุทธ์ในนี้แหละสิ่งที่อยู่ข้างนอกนะครับก็ไม่ต้องไปหานะครับอย่างเช่นนะครับเหมือนเดิมนะครับเราก็เทรดตามลักษณะเมื่อกี้นะครับสมมติว่าเราจะหากลยุทธ์พื้นที่ Fibo 50 ใช่ไหมผมก็หาแค่ในนี้นะครับหรือนะครับอาจจะเพิ่มด้วยกลยุทธ์อะไรดี FVG เนาะอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจที่จะเสริมนะครับสมมติปกติใช่ไหมครับผมอาจจะใช้กลยุทธ์ Fibo 50 แบบนี้ทีนี้ในกรอบพื้นที่ตรงนี้นะครับมี FVG นะครับ1นาทีผมก็จะตีกรอบประมาณนี้นะครับแล้วก็บีบพื้นที่ stop loss ได้ไหมอาจจะ ตั้ง stop loss แค่บริเวณตรงนี้นะครับ ถ้ากลยุทธ์ทุกอย่างเกิดใน London Kill Zone นะครับ ก็จะสามารถที่จะมีโอกาสนะครับในการใช้งานได้สูงนะครับอย่างเงี้ยนะครับ RR ก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่านะครับมันจะมีโมเมนตัมนะครับ แต่ว่าการ break out นั้นนะครับไม่ได้เกิดในช่วงเวลา Kill Zone เนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่เราจะแพ้ได้สูงนะครับ ถ้าเกิดว่ากลยุทธ์นั้นนะครับเกิดนะครับในช่วง Kill Zone แบบนี้ มันก็มีโอกาสที่จะทำงานได้นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกรองนะครับชั้นที่ 2 ทีนี้นะครับมันก็จะเริ่มได้ RR ที่สูงขึ้นนะครับจาก 6 เป็น 8 นะครับเป็น 10 นะครับ เวลาฝึกเนี่ยให้เราฝึกค่อยๆ ปรับนะครับ RR ขึ้นทีละนิดเนาะ3นะครับ เครื่องมือที่เอามาใช้ในการกรองจุดเทรดนะครับ นอกจากในเรื่องของโมเมนตัมแล้วก็เรื่องของ Kill Zone แล้วนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Volume Profile นะครับ Volume Profile เนี่ยก็จะเป็น Indicator นะครับที่ใช้งานง่ายๆนะครับ ตรงนี้จะอยู่ในหมวดตรงนี้นะครับใน Trading View นะครับ เป็น Volume Profile ที่ชื่อว่า Fixed range นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดเรามีทิศทางการเทรดจำกัดพื้นที่นะครับ หรือว่า range ที่เราจะเลือกเป็นจุด stop loss ได้นะครับ เราสามารถที่จะหาจุดที่มี volume สูงสุดในช่วงนั้นได้นะครับ ว่าเราจะเทรดโซนไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ 1 ผมมีโมเมนตัมนะครับ ตรงนี้เป็นฝั่ง bull ใช่ไหมครับ 2 ผมมีช่วงเวลา London Kill Zone นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นจุด stop loss หรือว่าใช้เป็นพื้นที่นะครับในการหากลยุทธ์การเทรดสั้นนะครับ ผมก็ขยายดูนะครับใน time frame 1 นาที พอเราขยายดู 1 นาทีนะครับ เราก็จะปรากฏนะครับว่าเอ๊ะพื้นที่ตรงนี้นะครับ มันมีกลยุทธ์หลากหลายมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรดี demand zone ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ demand zone นะครับ เราจะเลือกกลยุทธ์ตรงไหนดีในการเทรดบางคนอาจจะบอกว่าใช้วิธี confirmation ก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ของผมนะครับ ผมใช้ indicator นะครับ ผมขี้เกียจไปนั่ง confirmation เพราะว่าหลายๆ order เนี่ยนะครับ มันก็วิ่งโดยไม่ได้มี confirmation อะไรนะครับบางคนอาจจะบอกว่า โอเค อาจจะรอ divergence รอ change of character ใน low time frame อย่างเงี้ยค่อยออก order buy ก็ได้ แต่ว่าผมไม่ใช้นะครับผมใช้ indicator เลยนะครับ ผมดึงจากพื้นที่จากล่างขึ้นบนอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีการบอกนะครับว่ามีในช่วงกรอบ range ที่เราสนใจเนี่ยนะครับ มันมีการกระจาย volume ยังไงนะครับ โดยจุดศูนย์กลางนะครับ เส้นสีแดงคือ POC นะครับ เป็นจุดที่มี volume สูงสุดโดยสังเกตตรงแท่ง histogram ตรงนี้นะครับ มันจะบอกการกระจายตัวของ volume ถ้าเกิดว่าบริเวณตรงนั้นนะครับมี volume ขึ้นสูง แสดงว่ามีปริมาณการซื้อขายนะครับ ระหว่างฝั่งผู้ซื้อกับฝั่งผู้ขายนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วเมื่อราคาเนี่ยนะครับมันพุ่งออกจากกรอบที่มี volume ตรงนี้นะครับ มันมีโอกาสสูงมากที่ราคาเนี่ยจะย้อนกลับมานะครับ เพื่อเก็บออเดอร์ตรงนี้อีกรอบก่อนที่จะ follow ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมเทรดนะครับผมก็จะต้องรอนะครับให้ราคาเนี่ยย่อมาอย่างน้อยก็คือบริเวณตั้งแต่ POC ลงมานะครับผมตัดวิธีการเทรดด้วย demand supply ออกนะครับ ผมไม่อยากใช้วิธี confirmation ผมก็จะบอกว่านะครับงั้นถ้าเกิดราคาย่อลงมานะครับผมเทรดนะครับตั้งแต่ POC ตรงนี้ได้ไหม ส่วนเส้นสีน้ำเงินข้างบนนะครับมันก็คือเส้น VAH นะครับหรือว่า Volume Area High นะครับเป็นพื้นที่ที่ถือว่ายังมี Volume อยู่แต่อาจจะไม่เยอะนะครับส่วนเส้นข้างล่างนะครับก็คือเส้น VL นะครับหรือว่า Volume Area Low นะครับเป็นพื้นที่ที่ถือว่ายังมี Volume อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่านะครับ POC เพราะฉะนั้นนะครับผมจะบอกว่างั้นถ้าเกิดราคาย่อลงมาเนี่ยนะผมวางออเดอร์นะครับแถวๆตรงนี้ได้ไหมในช่วงที่มีโมเมนตัมนะครับส่วน Take Profit อ่ะผม run ไปตามโมเมนตัมเลย 1 ทิศทางนะครับ2จำกัดพื้นที่นะครับ3หาจุดเทรดในพื้นที่ที่เราจำกัดนะครับแล้วก็รอนะครับทีนี้ stop loss เราเนี่ยนะครับให้อยู่ต่ำกว่าเส้น VL นิดนึงก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าพื้นที่ใต้ VL เนี่ยนะครับมันไม่ค่อยมี volume นะครับตลาดเนี่ยนะครับจะไม่กลับลงไปเคลียร์นะครับเนี่ยเราจะบีบพื้นที่ประมาณนี้ก็ได้นะครับเนี่ยประมาณนี้ก็ได้นะครับในการเป็นจุด stop loss ทีนี้จุด take profit นะครับเราสามารถที่จะถือไปได้เท่าที่เราต้องการนะครับจนกว่าโมเมนตัมจะหมดประมาณนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้เห็นไหมมี volume นะครับแต่มันจะไม่ทะลุตรงนี้ลงไปนะครับหรือถ้าเกิดทะลุลงไปได้ก็มักจะไปได้ไม่ไกลนะครับทีนี้เห็นไหมมันก็สามารถที่จะเข้าตามเทรนแล้วก็ถือนะครับ run ไปได้สมมติผมดูใน time frame 5 นาทีนะครับมันก็จะเป็นจุดเข้าเทรดที่นะครับค่อนข้างดีนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราถือต่อนะครับเห็นไหมมันก็จะ run ไปได้อย่างน้อยก็นะครับ 4R 5R 6R นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปซอยโซนเทรดไม่ต้องไปหาการ confirmation อะไรก็ได้นะเพราะว่าเราเลือกมาตั้งแต่โมเมนตัมแล้วนะครับโอเคนะครับมันก็จะมี 3 เครื่องมือนะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยนะครับเทรดได้ดีขึ้นอย่างมากนะครับเอาไปลองฝึกกันดูนะครับผม